Freedom gun thailand Channel ครับ จากข่าวที่เมื่ออาประมาณ สอง วันวัน สอง วันก่อนนะครับ ที่ที่ผมได้เห็นมาที่ที่บอกว่า ตำรวจ โดนแย่งปืนนะครับ แล้วก็ กระสุนลั่น ไปถูก เสื้อเกราะ แล้วฉลับ ไปโดน คนข้างๆนะครับ ผมพูดถึงประเด็นแรกก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะพูดกันเรื่องซองปืนนะครับ ประเด็นแรกเลยเนี่ย ผมมองเรื่อง เรื่องยุทธวิธีในการเข้า เว้นระยะห่างในการในการเข้าเข้าเหตุนะครับ โอเค ถ้ามันจำเป็นที่จะต้องเข้าไปชิดขนาดนั้นแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันมีการฝึกมีอะไรละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอการที่จะ เราก็มามองเรื่องซองปืนดีกว่าถ้างั้นนะครับ ซองปืนที่โดนแย่ง ผมจะไม่พูดถึงซองแบบ แบบนี้นะครับ ซองที่จะจะประเภทว่าชักเร็วเหมือนพวก แข่ง ไอ ดี พี เอ อะไรประมาณนี้สำหรับลงแข่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยซองพวกนั้นนะคือต้องชักเร็วอยู่แล้ว จะไม่มีการล็อกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมอยากให้ อยากให้พี่น้องเจ้าหน้าที่นะครับ ทุกๆท่านที่ที่ปฏิบัติงานแล้วก็ความสุ่มเสี่ยงที่ ที่จะเข้าเหตุที่จะอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากให้ให้เลือกซองปืนนิดนึง ผมก็ ไม่ได้เชียร์ซองผมนะครับ ก็อยู่ที่กำลังเลยพี่น้อง ถ้าเกิดถ้าซองดีๆนะครับซองดีๆเลยเนี่ยระบบล็อกระบบอะไรเนี่ย มันก็จะ มันก็จะชัวร์กว่านะครับเอากันตรงๆเลยนะครับแล้วก็ ราคาก็จะสูงตาม <coughs> ก็จะหลักเกือบเกือบหมื่นหรือหมื่นขึ้นไปอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งเป็นของของต่างประเทศอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างถ้าซองผมเนี่ยคือซองบ้านเราผมบอกเลยว่าซองไทยทำก็คือซองบ้านเราผมเป็นคนทำเองผมเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นซองไทยทำนะ ผมพยายามจะจะทำให้มันดีที่สุดนะครับให้ระบบ ระบบการแย่งระบบสายรัดอะไรแบบเนี้ย ก็คือจะทำให้มันให้มันเซฟที่สุดอย่างซองผมเองเนี่ย ผมดึงมายังไงมันก็ไม่ออก เนี่ยนะครับ นอกจากปลดล็อกตรงนี้ เท่านั้นถึงจะดึงออกได้นะครับแล้วก็ ไอการปลดล็อกแบบนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า ถ้าคนที่ไม่รู้เลย คนที่ไม่รู้ระบบปลดล็อกนะครับว่า ไม่ใช่เจ้าของเอางี้ดีกว่านะครับไอการที่จะล็อกเนี่ย ก็ไอการที่จะปลดล็อกเขาไม่รู้หรอกว่าจะปลดล็อกยังไงสมมุติว่า คนเข้ามาแย่งเนี่ยเขาเข้าทางด้านนี้เขาก็จับอย่างนี้เลยนะครับซึ่งมันติดตัวนี้เขาไม่รู้หรอกว่ามันจะต้องกด แล้วมันถึงมันจะเด้ง แต่แค่ดูคลิปนี้อาจจะรู้แล้วก็ได้ นะครับ ก็ ผมก็อยากให้เลือกซองให้มัน อ่าอันนี้คือประเด็นสุดท้ายนะครับเลือกซองที่ ที่ให้มันเหมาะกับ กับการปฏิบัติหน้าที่ของเรานะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง เรื่องเพจแผ่นเพจ อ่าของเสื้อเกราะเสื้อกันกระสุนเสื้อเวสอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อ่า บอกตรงๆเลยว่าทุกวันเนี่ยผมก็ใช้เป็นแผ่นเหล็กอยู่ นะครับผมใช้เป็นแผ่นสแตนเลสอยู่ อ่าหนากี่มิลไม่รู้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าทุกวันนี้ผมก็ใช้แบบนั้น ซึ่ง อ่าอันนี้ถ้าพูดตรงๆเลยนะว่าเบิกโรงพัก เบิกกับ อ่า ต้นสังกัด เบิกกับ หัวหน้าส่วนอะไรประเภทนี้ เบิกกับกองคลังนะครับของพวกนี้เป็นยุทธภัณฑ์ ยุทธภัณฑ์คืออะไรยุทธภัณฑ์ก็คือ ไม่สามารถเอาไปขายต่อได้ไม่สามารถเอาเห็นเขาว่าไม่สามารถเอาข้ามจังหวัดได้อะไรเงี้ยยุทธภัณฑ์นะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็ใช้ได้เฉพาะอยู่ในในพื้นที่ของเรานอกจากได้รับคำสั่งนะครับ ทุกวันนี้ผมยังใช้อย่างนั้นอยู่ซึ่งเวลาเบิกมาเนี่ยเบิกแผ่นเกาะมานะครับแผ่นเหล็กแผ่นเพจมาเนี่ยมันจะเป็นแผ่นแบบนั้น เท่านั้น เขาจะไม่มีแบบว่าประเภท เลเวลหนึ่งเลเวลสองอ่าเลอ่าขออภัยครับ เลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่อะไรแบบนั้นเขาจะไม่มีแบบนั้นให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเบิกมามันก็จะเป็นลักษณะนั้นก็คือเลเวล <laughs> เป็นไม่มีรู้รู้เลเวลไหนเป็นแผ่นเหล็ก นะครับเพราะฉะนั้นแผ่นเหล็กเนี่ย เวลาเวลาถ้ามันโดนกระสุนจริงๆอ่ะมันอันตรายค่อนข้างอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันฉลับได้อยู่แล้วเหมือนเวลาเรายิงแผ่นเพจตาม ตามสนามนะครับแผ่นเพจเหล็กตามสนามเนี่ยคือยิงมันต้องเว้นระยะห่างพอสมควรไม่งั้นเนี่ย เพจอาจจะกระสุนอาจจะโดนเพจแล้ว กระเด็นมาโดนได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย เรื่องพวกนี้ผมอยากให้พิจารณาเป็นพิเศษไว้นิดหนึ่งแล้วกัน อยากให้พี่น้องเราปลอดภัยทุกคนนะครับในการปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นเนี่ย safe ได้ safe ครับ อย่างผมคิดว่าตอนนี้ตัวผมเองผมก็น่าจะต้องซื้อเป็น เป็นแผ่นเกราะที่ ที่เป็น ที่เป็นเลเวลสามเลเวลสี่แบบนั้นมาใช้แล้วล่ะถึงราคามันอาจจะสูงหน่อยแต่ว่ามันก็ดีต่อคนรอบข้างแล้วก็ดีต่อตัวเราเองด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นน่าจะต้องซื้อเองละ แล้วก็เรื่องเรื่องซองปืนเรื่องอะไรผมอยากให้พี่น้องเราพิจารณานะว่า เลือกให้มันเหมาะสมนะครับกับการใช้งานกับ กับการปฏิบัติหน้าที่เราว่าอะไรดียังไงนะครับว่าอะไรเหมาะสมไม่ใช่ว่าดี นะเอาเป็นว่าเหมาะสมแล้วกัน เนาะพอดีเห็นข่าวเรื่องนี้แล้วก็ ก็เอออดไม่ได้อะที่ที่จะมาทำคลิป บอกพี่น้องเราไว้นิดนึงนะครับ ก็ซองตัวนี้ผมทำเป็น คิว เอส คิว เอส ตัวนี้ไม่ได้ปลดง่ายนะ เพราะว่าผมมีส่งไปให้ ให้ลูกค้าเราคนหนึ่ง อ่า เป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาปลดไม่ออก ของผมเนี่ยก็คือกดตัวนี้ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ เขาบอกเขาปลดไม่ออก แต่สุดท้ายเขาก็ปลดออก ผมว่า เขา เขาไม่รู้จุดมากกว่านะครับ เขายังไม่ชิน อ่า ผมก็บอกก็ทำคลิปบอกเขาอะไร ก็ เขาก็ปลดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็น เป็น คิว เอส ของ Cytec นะครับ พูดเลยว่าของ Cytec ผมซื้อเป็นชุดของ Cytec มาทั้งเพจโหลดต่ำทั้ง ทั้งอะไรด้วย แล้วก็สายรัดขาด้วยนะครับ สายรัดขาเพื่อที่ว่าไม่ให้ ไม่ให้มันแกว่งเวลาวิ่งเวลา เคลื่อนไหวเร็วๆนะครับ จะมีสายรัดขา แล้วก็ตัวเพจเนี้ยหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือจะปรับระยะปืนได้ ว่าจะเอาเอียงแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ ตัวร้อยเข็มขัดจะเป็นตัวร้อยเข็มขัดไม่ใช่เป็นคลิปเหน็บนะครับ พอคลิปเหน็บเนี่ยบางทีดึงไปทั้งคลิปเลยมันอาจจะหลุดได้ แต่ถ้าเป็นตัวร้อยเข็มขัดเนี่ยจะค่อนข้างชัวร์ ตัวนี้เป็นลักษณะนี้ ผมขออนุญาตเอาปืนออกก่อน เคลียร์ magazine นะครับ ไม่มีลูกหรอกพี่น้อง ของผมเป็นลักษณะนี้ ก็คือเสียบเข้ามาในแป้นนี้ แล้วก็เข้ามาล็อก แน่นมาก ดึงยังไงก็ไม่มีหลุด ทดลองละ นะครับ แล้วก็เวลาจะปลดล็อกก็คือกด สองตัวนี้ ผมต้องเอา เอาตัวดันไม่งั้นมัน มันแน่น ก็จะปลดออกมา เนี่ยก็คือกดสองตัวนี้แล้วดึงออกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะดึงออกมาทั้งซองเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็น ถ้าเป็นคนอื่นไม่ใช่เจ้าของนะ เป็นไปไม่ได้ เพราะมันอยู่ในล็อกนี้ ส่วนในตัวกดตัวเนี้ย เดี๋ยวผมคงจะต้องทำฮูดครอบไว้ทีหนึ่ง เพื่อที่ว่า เอาให้มัน ให้มันชัวร์ๆกว่านี้นะครับ อาจจะเป็นเลเวล เลเวลสาม เลเวลสี่ อะไรของผมที่ ที่ทำขึ้นมานะครับ ก็ ก็พอดีดูข่าวเรื่องนี้ด้วย ก็ ก็เลยต้องมาทำการบ้านเรื่อง เรื่องซองเรื่องอะไรให้ ให้มันมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะทำฮูดขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวหาจุดยึดว่าจะยึดกับตรงไหนอะไรยังไง อ่า ฮูดอาจจะเป็น เป็นตัวคุมก็คือ เขาแย่งไม่ได้นะครับ นอกจากต้องเปิดฮูดมาแล้วถึงจะกดได้ นะครับ ก็จะประมาณนั้น โอเค คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ละกันนะครับ สุดท้ายผมอยาก ก็อยากให้พี่น้องเรา เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับ ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ คุมความปลอดภัยของตัวเองอย่างแรกเลย เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยต้องเป็นอันดับหนึ่งนะ เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยของตัวเองต้องเป็นอันดับหนึ่งก่อนที่จะไปช่วยคนอื่นเขาได้ ถ้าเราดูแลตัวเองไม่ได้เราช่วยคนอื่นเขาไม่ได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากๆครับ จาก Freedom Gun Thailand Channel ครับ